เราจะมีคำสั่งที่ใช้ในการปรับแต่งโครงสร้างของตารางนะคะที่น่าสนใจอีกสองคำสั่งด้วยกัน ก็คือคำสั่ง split cell แล้วก็คำสั่ง merge cell นะคะ split cell ก็เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับในการเพิ่มเซลล์เข้ามาในตารางนะคะ แต่เป็นการเพิ่มลักษณะก็คือเอาเซลล์เดิมที่มีอยู่มาแบ่งนะคะออกมาเป็นจำนวน row หรือจำนวนคอลัมน์ที่เราระบุลงไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคลิกที่เซลล์นี้ และคลิกที่ปุ่มนะคะ split cell into row or column นะคะ ที่ Panel property ด้านล่าง เขาจะให้คุณเลือกว่าคุณต้องการจะแยกเซลล์นี้ออกมาเป็น row หรือออกมาเป็นคอลัมน์ แล้วก็ระบุจำนวนแถวหรือจำนวนคอลัมน์ลงไปในช่องข้างล่าง ถ้าสมมติว่าคุณต้องการแบ่งเป็นจำนวน row ก็ระบุจำนวน row นะฮะ แล้วก็ตอบโอเค จะเห็นว่าจากหนึ่ง row ที่คุณเลือกเมื่อกี้ตอนนี้นะคะ คุณสั่ง split เพิ่มไปอีกนะคะ เป็นสาม row ตอนนี้คุณก็จะได้เซลล์เพิ่มมาอีกนะคะสามเซลล์ด้วยกัน ขอ undo ยกเลิกคำสั่งนะคะ แต่ถ้าเกิดในกลับกันถ้าคุณเลือกนะคะ split cell ครั้งหนึ่งแล้วคุณเลือกเป็น number of column เป็นสอง จากเดิมนี่คือหนึ่งคอลัมน์เลือกเป็นสอง ก็จะได้เป็นสองคอลัมน์เห็นไหมคะ เขาก็จะทำการแบ่งเซลล์ที่คุณเลือกนี่ออกมาเป็นสองคอลัมน์ นอกจากการ split นะคะ หรือแบ่งเซลล์ที่เลือกให้ออกมาเป็นจำนวน row หรือคอลัมน์แล้ว คุณสามารถที่จะรวมเซลล์นะคะ การรวมเซลล์นี้ก็คือการรวมจากหลาย ๆ เซลล์ในแนวคอลัมน์ให้เป็นหนึ่งคอลัมน์ หรือรวมเซลล์หลาย ๆ เซลล์ในแนว row ตรงนี้ให้เป็นหนึ่ง row นั่นเองนะคะ วิธีการรวมนั้นให้คุณเลือกเซลล์นะคะ ทั้งหมดที่คุณต้องการรวมมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นข้อความนี้นะคะ มันควรจะเป็นหัวเรื่องของตาราง มันควรจะอยู่กึ่งกลางของตารางทั้งหมด ก็คือจากหกคอลัมน์นี้ คุณก็คลิกนะคะจำนวนเซลล์ของบรรทัดหัวตารางนี้ทั้งหมดมา จากนั้นเลื่อนเมาส์มาคลิกที่คำสั่ง merge selected cell นะคะ using span ก็คือเขาจะใช้ tag span เข้ามานะคะ ในการรวมเซลล์ก็คลิก จะเห็นว่าข้อความของคุณนะคะ ภายในเซลล์นั้นจะถูกนำมารวมกลายเป็นหนึ่งเซลล์นะคะ ซึ่งจะใช้สำหรับในการทำหัวตารางได้เห็นไหมคะ กับการถ้าเกิดว่าคุณเลือกนะคะ ในแนวของ row มาสอง row ตรงนี้ แล้วคุณคลิกที่ปุ่ม merge selected cell จากสอง row ก็จะกลายเป็นหนึ่ง row เหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของการปรับแต่งฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการจำนวน row หรือคอลัมน์ตรงไหนก็ตามนะคะคุณไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่งในการ insert เพราะว่าการ insert นั้นจะเป็นการ insert ทั้งแถวกับทั้งคอลัมน์ แต่ถ้าคุณต้องการแทรกมาเฉพาะเซลล์ใดเซลล์หนึ่ง คุณก็ใช้คำสั่ง split cell ตรงนี้ได้ คุณก็จะได้ row ตรงนี้มา ถ้าคุณต้องการรวมให้มันเป็นเซลล์เดียวกันก็เลือกแล้วก็คลิกที่ปุ่ม merge cell นะคะ ซึ่งจะใช้ในการปรับแต่งตารางได้ดีกว่าการลบหรือแทรกนะคะ